เฟซบุ๊กล่มพวกเจ้าป้าเฮจะได้ด like ีเนาะเฟซบุ๊กเป็นยังบุหูพวกเจ้าเฟซพวกเจ้าได้ล่มหมดทุกคนเฟซเฮาน่ะเฟซค่อยล่มนะเส็นยังบ่ได้แล้วนี่น่ะเฮจะได้เนาะเฟซบุ๊กล่มทุกคนจ้าเจ้าก็ะท่ามแนวบ่ะท่ามตาคมฮักไต่เฮี้ยงตาเจอตากลากลู่ตา้รยไพรจิไปอู้เบิ่งกูจะโทรถามพ่อกูก่อนเด้อว่ามันเป็นย้อนยังเฟซบุ๊กจังปิดมึงท่าฟังเบิ่ง อันนาพอ่อมือขึ้นนี่ประมาณเกางป้ายนี่มันเป็นย่างเฟซบุ๊กทั่วประเทศมันคือเปิดบด้ลูกนาซามซี่เฟซก็เปิดบด้จักเป็นย่างมันเป็นยอนอย่างอธิบายให้ลูกฟังมึงลูกพอ่อฮะเป็นน้ำเซี่วเทวดามันลงนุ่งชลิปเมียมันเขาย่านเอาลงเฟวมันปิดโอ้ยว่างสายเช่นพอ่อว่างสายลูกจิตโทหามันด้วนเดียวนี้ โอ้หายุดมันอะไนี่เป็นยังไงวะฮัลโหลเออนายเสี่ยวมึงตำมันโพดมันเลือดเถื่อเนาะกระจมหมดบ้านหมดเมืองมึงบ่มีตาเบิ่งวะฮึสลิปเมียสลิปตัวเองก็จะเบิ่งดีๆป่ะนะเอาไปนุ่งเห็ดยังกายเกอรกายแดนผู้ใดกระจมตีแต่ตัวเองเธอหน้าห้าเฮ็ดหนึ่งเนยเบิ่งดีๆได้กันตาห์เออสลิปเมียก็ต้องนุ่งตัวจนว่าปิดเฟซปิดเอ้ยเข่าหมดบ้านหมดเมืองหมดประเทศนี่ เศร้าและเศร้าเถอะน้าห้ามเฮ็ดเดอ้อฉันจังหวัดจีดามึงไล่กว่านี้เออท่านี้แหละออมึงเห็นบอกคำหกักมึงเห็นแล้วเนี่ยนี้เหตุผลย้อนว่าเฟซบุ๊กถึกปิดมือคืนนี่ฮันมึงฮู้แหละบันนี้กู้นี่ฮู้ดีกูจังเวา้าตัวเองลดท่ามปนนั้นพูนี้พาจะหฮู้ขณะเจ้าของเฟซบุ๊กมันยังพูมึงท่ามกูพี่เป็นน้ำเสี่ยวกูฮันโอ้ตาเหี่ยงตาเจอตาห่อย